EP 4 คีย์เวิร์ดดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ใส่ยังไงให้ภาพโดนค้นเจอ ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ Podcast ขายภาพไม่ขายฝัน รายการที่เราจะคุยกันแบบเพื่อนที่อยากมีรายได้เสริมจากภาพถ่าย ภาพวาด และเวกเตอร์ วันนี้เรามาถึง EP 4 แล้วละครับ ใครที่เพิ่งเริ่มลงภาพในเว็บขายภาพ ไม่ว่าจะ Shutterstock Adobe Stock หรือเว็บไหน ๆ แล้วนั่งจ้องจอรอคนโหลดแบบดูหวยตอนสิ้นเดือน แต่ยอดโหลดนิ่งสนิท อาจจะไม่ได้ผิดที่ภาพ แต่อาจจะพลาดตรงคีย์เวิร์ด คีย์เวิร์ดคืออะไร คีย์เวิร์ดเท่ากับคำค้น คือคำที่คนซื้อจะพิมพ์เพื่อค้นหาภาพ เช่น อยากได้ภาพกาแฟ เขาพิมพ์ว่า coffee อยากได้ภาพคนทำงาน เขาพิมพ์ว่า working หรือ remote work ถ้าเราไม่ใส่คีย์เวิร์ดนี้ หรือใส่มั่วๆ ภาพเราจะหลุดจากเรดาร์เลยครับ ตัวอย่างภาพพร้อมคีย์เวิร์ดที่ควรใส่ ภาพ คนกำลังนั่งหน้าคอม กินกาแฟไป ทำงานไป คีย์เวิร์ดที่ควรใส่ work from home, remote work, freelance, laptop, coffee, morning routine, productivity, workspace, casual clothing, Asian woman ถ้ารูปเป็นคนเอเชีย เห็นไหมครับ ภาพเดียวใส่ได้หลายคำเลย เพราะเราคิดว่าคนแบบไหนจะอยากได้ภาพนี้ เคล็ดลับการใส่คีย์เวิร์ดให้โดน 1. คิดแทนคนซื้อ ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราอยากได้ภาพแบบนี้ เราจะพิมพ์คำว่าอะไร เช่น ภาพแมวอ้วนหลับบนโซฟา cat, fat cat, sleeping cat, cozy, sofa, pet, indoor, cute, funny 2. ไม่ต้องแปลไทยตรงตัว อย่าใส่คำว่าข้าวผัดเป็น fried rice อย่างเดียว ใส่เพิ่มว่า Asian food, home cook, street food, top view, lunch เพิ่มมุมมองของภาพและบริบทเข้าไปด้วย 3. ใช้ AI ช่วยคิดคีย์เวิร์ดได้ เว็บอย่าง Shutterstock มีระบบ auto keyword หรือจะใช้ AI อย่างผมเอง ChatGPT ดีเลยครับ บอกได้เลยว่า ภาพนี้ควรใส่อะไร สายฉลาดไม่เหนื่อย ต้องรู้จักใช้เครื่องมือครับ 4. ใส่ประมาณ 30-50 คำกำลังดี อย่าใส่น้อยเกินไป และอย่าใส่มั่ว คำที่เกี่ยวข้องจริง ๆ เท่านั้น ภาพกาแฟไม่ควรใส่คำว่า tea ภาพแมวไม่ควรใส่ dog แค่หวังจะติดหลายคำ <laughs> คำผิดพลาดที่มือใหม่มักทำ ใส่คีย์เวิร์ดซ้ำกัน coffee, coffee, coffee แบบเนี้ยเหมือนกันหมด ใส่คำกว้างเกิน เช่น nice, good, happy แบบไม่มีบริบท ใช้ภาษาไทยไม่ได้ช่วยอะไร เพราะระบบค้นหาส่วนใหญ่ใช้อังกฤษ ลองฝึกหน้างานกันเลย ผมจะบรรยายภาพให้ แล้วคุณลองคิดคีย์เวิร์ดดูนะ ภาพเด็กผู้หญิงใส่เสื้อกันฝนสีเหลือง เดินกลางฝน พร้อมถือร่มสีชมพู คีย์เวิร์ดที่น่าจะใส่ได้ Girl ชาย Rain Raining Pink Umbrella Yellow Raincoat Splash Puddle Happy Kid Monsoon Childhood ได้ตั้งหลายคำใช่ไหมล่ะ ภาพเดียวสร้างโอกาสขายได้หลายแนว ภารกิจหลังจบ EP นี้ เลือกภาพ 3 ภาพที่คุณอยากขาย เขียนคีย์เวิร์ด 30 คำให้แต่ละภาพ ลองให้เพื่อนหรือ AI ช่วยตรวจว่ามีคำไหนตกหล่นไหม จำไว้เลยครับ ภาพคือสินค้า คีย์เวิร์ดคือป้ายหน้าร้าน ถ้าป้ายชัด คนถึงจะเดินเข้ามาเห็น ใครอยากให้ภาพขายได้ดีขึ้น เริ่มจากการตั้งคีย์เวิร์ดให้ปัง ไม่ใช่พังนะครับ ขอบคุณที่ฟังขายภาพไม่ขายฝัน EP หน้าเราจะพาไปเจาะว่า ขายภาพอย่างไรให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ใช้ฟอนต์ยังไง ต้องลบยี่ห้อไหม อะไรขายได้ อะไรเสี่ยงโดนแบน ใครกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ต้องห้ามพลาดเลยครับ แล้วเจอกันใน EP 5 นะครับ ถ้าชอบตอนนี้ฝากกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย